พอมาวันนี้ เนี่ยครับ อยู่ดีๆทางกัมพูชาก็ออกแถลงการมาบอกว่าจะไม่มีการ ประชุม JBC ซึ่งมีหรือไม่มีเนี่ยผมยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ ในเมื่อไม่มีเนี่ยแล้วมันจะประชุมได้ยังไงครับ JBC มันจะกำหนดเรื่องอะไรกันจะเอาเฉพาะช่องบกอย่างเดียวหรือว่ายังไง ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับยังงงอยู่ว่า ตกลงแล้วเราจะเอาอย่างไร นะครับ ผมกำลังหาข่าวอยู่นะครับผู้ชม กำลังหาข่าวเรื่องนี้อยู่ เรียกสมช.ถกด่วนวันที่หกมิถุนายนนี้ตอบโต้กัมพูชา